ใบกะเพราของใครนะคะไม่แตกยอดเลยไม่ว่าจะเป็นใบโหระพา หรือใบแมงลักนะคะ ปลูกอยู่ในกระถางแบบนี้นะคะทำยังไงให้เขาใบใหญ่ใบเขียวและก็มาป้องกันแมลงด้วยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะยายปางก็จะพามาบำรุงใส่ปุ๋ยให้กับใบกะเพรานะคะ ทำยังไงให้เขาแตกยอดเร็วแล้วก็แตกออกมาใบใหญ่เป็นพุ่มใหญ่ ส่วนใบกะเพราของยายปางนะคะยายปางก็ปลูกเอาไว้ สามสี่ กระถางเล็กๆในบ้านนี่ค่ะแต่ใบเขาใหญ่มากแล้วก็เก็บกินได้ตลอดเลย มาดูใบโหระพาของยายปานนะคะ กระถางนี้ ยายปานยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเขาเลยนะคะยังไม่ได้ตัดยอดเลยค่ะ อันนี้เขาเริ่มออกดอกแล้วแบบนี้เราต้องตัดนะคะ ตัดดอกเขาออกเลย ส่วนกระถางนี้ยายปานก็ตัดเอาไว้แล้วแตกยอดแล้วค่ะ ใบใหญ่แล้วก็ใบเขียวงาม ยายปางก็จะพามาบำรุงใส่ปุ๋ยให้กับต้นกระเพราโหระพาใบแมงลักของเรานะคะทำยังไงให้เขาแตกยอดแล้วก็พุ่มใหญ่ ใบเขียวงามค่ะไปดูปุ๋ยเลยค่ะ วิธียายปานจะเอามารด กับต้นกระเพราโหระพาหรือใบแมงลักนะคะก็จะใช้กะปินะคะแล้วก็จะมีน้ำซาวข้าวค่ะ ยายปางก็จะใช้กะปินะคะหนึ่งช้อนชา ส่วนในกะปินะเร่งการแตกยอดได้ดีนะคะเร่งรากยายปางก็จะใช้หนึ่งช้อนชานะคะ ยายปางก็จะเอาละลายน้ำก่อน อันนี้เราทำน้อยนะคะเพราะว่าเราลดเฉพาะ ใบกะเพราโหระพาใบแมงลักของเราที่อยู่ในกระถางเลยค่ะ ยายปางก็จะมาละลายก่อน นะคะละลายกะปิของเรา กะปิของเรานะคะกระตุ้นรากพืชของเราเนี่ยค่ะเสริมความแข็งแรงลำต้น และแตก ตาข้าง แผ่กิ่งก้านสาขาออกมาเป็นพุ่มใหญ่ค่ะ นะคะ ยายปางก็จะเอาใส่ในน้ำซาวข้าวเลย ละลายเสร็จแล้วนะคะยายปางก็จะเอาเทลงไปเลยค่ะ น้ำซาวข้าวหนึ่งลิตรนะคะมีมากมีน้อยใช้ได้เลยค่ะส่วนน้ำซาวข้าวของเรานะคะก็ทำให้พืชผักของเราเจริญเติบโตและแข็งแรง ถ้าใครไม่มีน้ำซาวข้าวใช้นมรสจืดแทนได้ค่ะ ต่อมายายปังก็เตรียมน้ำ ไว้ห้าลิตรนะคะก็เทน้ำซาวข้าวที่เราผสมกับกะปิไว้นะคะเทลงไปเลย แค่นี้เองนะคะเราก็ไปรดเลย เราอยากให้ใบกะเพราของเรานะคะเป็นพุ่มและก็ใบใหญ่ไม่ยากเลยนะคะเราก็ตัดยอดเขาเนี่ยค่ะบ่อยๆและอีกอย่างหนึ่งอย่าให้เขาออกดอกนะคะไม่ว่าจะเป็นใบโหระพา ใบกะเพรา หรือใบแมงลักนะคะ อย่าให้เขาออกดอกนะคะถ้าเกิดเขาออกดอกแล้วนะคะ ใบเขาก็จะเล็ก ส่วนใบกะเพรานะคะยายปานก็ตัดยอดเขาไป ทำกับข้าวหลายรอบแล้วนะคะเขากำลังแตกนี่เป็นใบโหระพานะคะใบโหระพานี่ยายปานยังไม่ได้ตัดเลยค่ะเพราะว่าเขากำลังออกถ้าเกิดเขามีดอกแบบนี้นะคะตัดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัด ใบโหระพาก่อน ที่เขากำลังออกดอกนะคะตัดได้เลย ยายปังก็จะใช้น้ำปุ๋ยลดเลยนะคะสี่หรือห้าวันลดครั้งนะคะหรืออาทิตย์ละครั้งก็ได้ค่ะ ใบแมงลักของยายปานเนี่ยค่ะถ้าเกิดออกดอกแบบนี้นะคะยายปานก็จะตัดไว้เลย ตัดดอกเขาเอาไว้เลยค่ะ อย่าให้เขามีดอกนะคะตัดทิ้งเลย ถ้าเราเก็บกินไม่ทันนะคะตัดเอาไว้ก่อน ตัดออกเลยค่ะ นี่นะคะเขาจะ ได้แตกยอดใหม่ให้เรา ลดให้ชุ่มเลยค่ะ บำรุงใส่ปุ๋ยเอาไว้เลยนะคะ กระถางนี้จะเป็นใบโหระพานะคะรดเลยค่ะ ส่วนป้องกันแมลงเพี้ยหนอน ก็ไม่ยากเลยนะคะ นี่เลยนะคะยายปังก็จะใช้ น้ำยาล้างจานของเรานี่แหละค่ะสำหรับคน แบบว่าปลูกเล็กๆน้อยๆเนาะ ยายปังก็จะใช้หนึ่งช้อนชาก็พอกับน้ำหนึ่งลิตร นะคะ อ่าแต่ส่วนมากยายปางก็ จะใช้น้ำยาล้างจานนี่แหละนะคะ เร่งด่วน ป้องกันแมลง สูตรเร่งด่วนเลยป้องกันแมลงเขย่าขวดก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปฉีดพ่นที่ใบเลย มาฉีดพ่นป้องกันเอาไว้นะคะพวกมดหรือพวกตัวหนอนนะคะ เพี้ยดำอย่างนี้นะคะพวกใยหนอนเนี่ยเขาจะชอบมาเกาะตรงที่ยอดเนี่ยค่ะ หรือพวกแมลงต่างๆนะคะก็ใช้ฉีดพ่นได้เลย นะคะใช้ฉีดให้ชุ่มเลยค่ะป้องกันเอาไว้ก่อนเลยนะคะ ส่วนมากที่เขายังไม่แตกยอดเนี่ยค่ะเขาจะเป็นพวกเพี้ย ตัวดำๆนะคะแต่นี่ยายปานฉีดพ่นเอาไว้ก็เลยไม่ค่อยมีนะคะป้องกันเอาไว้ค่ะ หรือเขาจะเป็นแบบนี้ยอดจะไม่สวยแล้วก็ ยอดของเขาจะเหี่ยวแห้งไปเลย จะเป็นตัว ดำๆนะคะที่มาเจาะที่ยอดกะเพราของเราเนี่ยค่ะให้เด็ดออกเลยนะคะแล้วก็ใช้ฉีดพ่นเลย ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะฉีดพ่นจนกว่าเพี้ยเราจะหายอะค่ะ สองสามวันฉีดครั้งหนึ่ง พอหายแล้วเราก็เลิกฉีดได้เลย นะคะเขาจะได้แตกยอดออกมาแบบนี้ใบเขาจะได้ไม่มีแมลงมารบกวนนะคะ จะได้มีใบกะเพราของเรานะคะเก็บกินได้ใบสวยๆใบโหระพานะคะที่เราตัดยอดออกแบบนี้นะคะก็ฉีดพ่นไปเลย ที่ยังไม่ตัดยอดก็ฉีดพ่นป้องกันเอาไว้เลยค่ะใบกะเพรานะคะฉีดไว้เลย ไม่ว่าจะเป็นใบแมงลักนะคะใบโหระพาใบกะเพรานะคะเราจะได้มีผักใบสวยๆไว้เก็บกินเหมือนกับที่เขาขายที่ตลาดเลยค่ะ เราปลูกแบบปลอดสารพิษนะคะก็ลองไปทำใช้ดูค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ